ทำไม่ได้จ้างผม แม่งเอาไอ้สัตว์แม่งเอา
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำหรือง่ายๆไปตามพ่อมาดูด้วยบอกเลยบันเทิงแน่นอน
เป็นไง ไปไปขับให้กูดูดิแบบที่กูสอนไว้อ่ะ
เดี๋ยวกูขี่ให้มึงดูเอง
อ่าเดี๋ยวถ้าขี่ไม่ได้นะจะตบไปคว่ำด้วยยังไงนะ
มึงเคยเห็นสิบสิบศูนย์ว่าบอล
สิบศูนย์เคยเห็นแล้ว
เออเดี๋ยวมึงดู
อ๋อสิบเลขสิบไม่ค่อยได้เห็นส่วนมากจะเห็นเลขเก้า
เจเจ
อะไรนะ
มึงเจอสิบศูนย์แล้วอ่ะ
เลขสิบไม่ค่อยได้เห็นส่วนมากจะเจอเลขเก้าเว้ย
อืมเก้าเก้าก็ได้
เคยรู้ รู้จักว่ารู้จักว่าก้าวร้าวอ่ะ
เจ เข้าง่ายเลย
เกียร์แม่งมันยิบหายเลย ไอ้เกียร์ข้างข้างนอกแม่งไม่มีอะไรเลยเว้ย แต่ข้างในน่าจะแพงน่าดูอ่ะ ลูกกี่ตังวะ
เกียร์เหรอหลายแสนอยู่
เออ ไอ้เฮียกูว่าแต่แต่ล้านว่ะ
น่าจะ
รวมรวมกับไอ้แพท
เกียร์เกียร์ไม่กี่แสนนะ แสนแปดแสนนั่นไงเกือบล้านนะแปดแสน
เอาเรื่องแปดแสน
ซื้อแจ๊สได้คันหนึ่งไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ซื้อแจ๊สได้คันหนึ่งเกียร์ลูกเดียว
ฟอร์จูเนอร์มึงสักคันไหม
เฮ้ยอันนั้นอุ้ยนั้นแพงขายไม่ได้แล้วตัวตัว limited
ใช่เหรอ
ขับมาตั้งนานแล้ว
limited หรือ limit เก่า
กด sub
อะไรนะ
กด sub ให้กูด้วย
นี่เดี๋ยวพามาดู Honda เอาเรื่อง โอ้ยหูสะเทือนเลย โอ้ยหูสะเทือนเลย อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
แม่งเอาไอ้สัตว์แม่งเอา
เดี๋ยวพาไปดูอีโว ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบตั้มไม่ชอบตั้มเอาใหม่ ภาษาทางการเรียกว่าเหี่ยวภาษาวัยรุ่นเรียกว่าหบบือบือบือ ไอ้สิบจุดสามอ่ะไม่เห็นเหมือนที่กูสอนไว้เลยตั้มเอ้ยยังไงนะ
เคยเห็นสิบสิบศูนย์มาก่อน
อ๋อสิบเลขสิบไม่ค่อยได้เห็นส่วนมากจะเห็นเลขเก้า
เจ๊เจ๊
อะไรนะ
เจอสิบศูนย์แล้วอะ
กดซับ
อะไรนะ
กดซับให้กูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูเจ้าของขับเองอีโวเจ้าของขับเองเดี๋ยวมาดู เกียร์ เกียร์ เอาดับมากเลย สิบจุดสามอ่ะ อ่าอีแดงกลับมาแล้ว มันมากอันนี้มันมาก